จริงๆแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเมื่อวานนี้ได้มีการลงพื้นที่นะครับไปดูในส่วนของเรื่องเส้นทางในการพัฒนาโมโนเรลนะครับแล้วก็พื้นที่ที่จะทำ TOD
ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา นายสนธยาคุณปลื้ม นายกเมืองพัทยา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเมืองพัทยา ให้การต้อนรับนายทะสึโอะ ไซโต เลขาธิการเอกด้านการวิเคราะห์เศรษฐกิจ สถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย และนายทาคาฟูมิ เซกิซาวะ เลขานุการโท และผู้ช่วยเลขานุการด้านโครงสร้างพื้นฐาน สถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยในโอกาสที่เดินทางเข้าเยี่ยม และหารือเกี่ยวกับโครงการพัทยาโมโนเรล พร้อมสอบถามถึงผลกระทบด้านการท่องเที่ยวในเมืองพัทยา หลังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 โดยนายกเมืองพัทยาได้ชี้แจงว่า หลังจากที่เกิดการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด-19 ส่งผลให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ ซึ่งตลาดนักท่องเที่ยวหลักของพัทยาหายไปถึง 95% รัฐบาลและเมืองพัทยาได้มีการหามาตรการแนวทางในการช่วยเหลือประชาชน ผู้ประกอบการและพนักงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทุกฝ่ายผ่านพ้นวิกฤตที่เกิดขึ้นไปให้ได้ และสถานการณ์เริ่มคลี่คลาย ก็ได้มีการวางแผนกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยา ด้วยการรองรับตลาดนักท่องเที่ยวคนไทย ให้มีสัดส่วนเท่ากับนักท่องเที่ยวต่างชาติ เพื่อการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนต่อไปในอนาคต ส่วนโครงการศึกษาความเหมาะสม ออกแบบและศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม การพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะเมืองพัทยา รูปแบบรถไฟรางเบา หรือโมโนเรลนั้น การดำเนินการโครงการดังกล่าว ได้ศึกษาแล้วเสร็จ และมีการตรวจรับงานงวดสุดท้ายไปแล้ว ซึ่งได้คัดเลือกรูปแบบการก่อสร้างเป็นรถไฟฟ้ารางเบา สายสีเขียว ซึ่งเป็นหนึ่งในจำนวน 4 สาย ตามโครงข่ายระบบขนส่งสาธารณะ ซึ่งเป็นการดำเนินการตามแผนแม่บทด้านการจราจรและขนส่งในระยะสั้น ทั้งนี้รถไฟฟ้ารางเบาสายสีเขียว มีระยะทาง 9.9 กิโลเมตร รวม 12 สถานี เริ่มจากสถานีรถไฟพัทยากลาง สิ้นสุดท่าเทียบเรือแหลมบาลีฮาย งบประมาณการก่อสร้างโครงการก่อสร้างระบบขนส่งสาธารณะสายสีเขียว เป็นเงินต้นทุนและค่าใช้จ่ายในการดำเนินการของโครงการ รวมทั้งสิ้น 6,922 ล้านบาท ซึ่งไม่รวมค่าเวนคืนที่ดินประมาณ 2,500 ล้านบาท โดยรูปแบบการลงทุนจากผลการศึกษาจะเป็นแบบ PPP อีกทั้งจากการศึกษาโครงการเห็นควรก่อสร้าง TOD บน Depot บริเวณถนนพัทยาซอย 3 ถนนพัทยาสาย 3 ใกล้ท่าเรือแหลมบาลีไฮ บนพื้นที่รวม 44 ไร่ นอกจากนี้เมืองพัทยาได้เตรียมการรองรับกรณีผู้ได้รับสัมปทานโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง เชื่อม 3 สนามบินแบบไร้รอยต่อ ที่มีแนวโน้มเปลี่ยนแปลงที่ตั้งสถานี จากสถานีรถไฟพัทยากลาง ไปเป็นสถานีรถไฟบ้านห้วยขวาง ตำบลห้วยใหญ่ ด้วยการศึกษาเพิ่มเติมโครงการทำให้โครงการว่าจ้างที่ปรึกษาการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะ เพื่อรองรับการพัฒนาพื้นที่ต่อเนื่องเมืองพัทยา และสถานีรถไฟความเร็วสูง เชื่อม 3 สนามบิน ซึ่งมีระยะทางห่างจากจุดเดิมลงไปทางทิศใต้ของเมืองพัทยาประมาณ 15 กิโลเมตร งบประมาณศึกษาเพิ่มเติม 35 ล้านบาท นายสนธยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยา ให้สัมภาษณ์หลังการประชุมว่า การเข้าพบของคณะจากสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยในครั้งนี้ ด้วยมีความสนใจในโครงการโมโนเรลที่เมืองพัทยาได้มีการศึกษาออกแบบแล้วเสร็จ และในขณะนี้อยู่ระหว่างการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม โดยได้มีการลงพื้นที่ศึกษาเส้นทางการพัฒนาโมโนเรล รวมไปถึงพื้นที่จัดทำ TOD อีกทั้งได้มีการแนะนำเรื่องของการพัฒนารูปแบบการเชื่อมโยงระหว่างระบบรางกับการพัฒนาพื้นที่ในรอบสถานี ซึ่งประเทศญี่ปุ่นมีความเชี่ยวชาญในเรื่องดังกล่าวเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ทางคณะยังได้มีการแนะนำเทคโนโลยีระบบรถไฟฟ้าที่ใช้ในระบบรางที่เป็นล้อยาง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในประเทศญี่ปุ่น และเป็นเทคโนโลยีที่ลดมลภาวะทางเสียงอีกด้วย
คือในวันนี้เนี่ยทางสถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยเนี่ยได้ส่งคณะ นะครับมาที่เมืองพัทยาจริงๆแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเมื่อวานนี้ได้มีการลงพื้นที่นะครับไปดูในส่วนของเรื่องเส้นทางในการพัฒนาโมโนเรลนะครับแล้วก็พื้นที่ที่จะทำ TOD ก็คือการพัฒนาบริเวณรอบๆสถานี นะครับซึ่งก็ มีความคืบหน้านะครับซึ่งในขณะนี้ก็ถือว่าในเรื่องของการศึกษาเราศึกษาเสร็จแล้ว นะครับแล้วก็ อยู่ในระหว่างการ ทำ EIA หรือว่าการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม นะครับวันนี้ที่มาเนี่ยนะครับเขาก็มีความสนใจในเรื่องของ การพัฒนาในระบบนี้ของเมืองพัทยาในเรื่อง infrastructure นะครับในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานนะครับแล้วก็ยังได้มีโอกาสแนะนำถึงแนวทางในการพัฒนา ในรูปแบบนะฮะในการเชื่อมโยงนะครับระหว่าง ระบบรางกับการพัฒนาพื้นที่ในรอบๆสถานี นะครับซึ่งทางญี่ปุ่นเนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับเพราะว่า จะเห็นว่าในญี่ปุ่นเนี่ยตามสถานีรถไฟฟ้านะครับหรือสถานีรถไฟทุกแห่งเนี่ยเขาจะมีการพัฒนาในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ของเขา นะครับก็ได้มา ติดตามในส่วนของเรื่องความคืบหน้าแล้วก็มาดูในเรื่องของตามเส้นทางต่างๆที่เป็นสถานี นะครับอีกส่วนหนึ่งที่เขาได้มาพบกันในวันนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของเขาแนะนำเทคโนโลยี ระบบรถไฟฟ้านะครับระบบในใช้ในระบบรางที่เป็นล้อยาง นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใช้อยู่ในประเทศญี่ปุ่นซึ่งจะ ไม่มีมลภาวะทางเสียงนะครับเพราะว่า ในเรื่องของล้อยางกับล้อที่เป็นเหล็กนะครับหรือว่าในระบบอื่นเนี่ย ก็จะ มีความแตกต่างกันในเรื่องของระดับของเสียงซึ่งอาจจะ รบกวนนะฮะ ในตามเส้นทางของการเดินรถไฟฟ้า นะครับซึ่งก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเป็นอีกมาตรการหนึ่งในการที่จะ ช่วยลดมลภาวะทางเสียงให้ได้มากขึ้นนะครับซึ่งทางญี่ปุ่นเขาก็ นำเรื่องนี้มาแนะนำนะครับให้เราได้ทราบด้วยเพราะว่าเป็นเทคโนโลยี นะครับซึ่งก็ถือว่า มีความสำคัญนะครับและเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะครับสำหรับ ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศไทยซึ่งมีความสัมพันธ์กันมายาวนานกว่า130ปีนะครับ ในสองประเทศนี้